ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ กาลครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านตั้งอยู่ริมฝั่งโขง หมู่บ้านนั้น อดอยากแร้นแค้นเป็นอย่างมาก เนื่องจากฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลมานานแล้ว ทำให้แม่น้ำโขงแห้งขอด ทำการประมงหาปลาไม่ได้ ปลูกพืชผักก็ไม่มีน้ำที่เพียงพอ ทำอย่างไรดีเล่าพ่อผู้ใหญ่ เราจะตายกันหมดนะ ถ้ายังแล้งอยู่อย่างนี้ ใช่ใช่ ข้าจับปลาไม่ได้มาหลายวัน น้ำเริ่มแห้งไปหมดแล้ว ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ พวกเราต้องย้ายหมู่บ้านไปอยู่ที่อื่นแน่ๆ เสียงของคนในหมู่บ้าน พูดขึ้นขณะที่พากันมารวมตัวอยู่ที่ลานหน้าบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านแห่งนี้ ท่านมีความคิดเห็นเช่นไรบ้าง ท่านแม่เฒ่า ชายที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน เอ่ยถามหญิงชราตาบอด ที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ และเป็นผู้ที่คนในหมู่บ้านนี้นับถือ เพราะนางมีสัมผัสพิเศษที่เหนือคนธรรมดาทั่วไป สามารถล่วงรู้อดีตและทำนายอนาคตได้ มันก็พอจะมีวิธีอยู่เหมือนกัน ยายเฒ่าสีไพรพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ดวงตาที่บอดสนิท เหม่อมองออกไปทางลำน้ำโขง วิธีอะไรหรือแม่เฒ่า บัวเรียว หัวหน้าหมู่บ้านรีบเอ่ยถาม เราต้องทำพิธีบูชาท่านพญานาคราช เพื่อให้ท่านช่วยปกปักคุ้มครองหมู่บ้านของพวกเรา เราต้องใช้สิ่งใดบ้างในพิธี ข้าจะได้ให้ลูกบ้านช่วยกันหามาให้ บัวเรียว เอ่ยอย่างกระตือรือร้น แม่เฒ่าสีไพรเงียบไปอึดใจก่อนจะโพล่งขึ้นว่า แค่พิธีฟ้อนรำก็พอ เจ้าไปเตรียมการให้ดีเถอะ ในวันแรมแปดค่ำที่จะถึงนี้ ข้าจะทำพิธีอัญเชิญพญานาคราช เมื่อถึงวันแรมแปดค่ำ ชาวบ้านต่างมารวมตัวกัน เต็มลานหน้าบ้านของบัวเรียว มีการฟ้อนรำอันสวยงามของนางรำที่เป็นคนในหมู่บ้านแห่งนี้ ทุกคนแต่งกายสวยงาม โดยมีแม่เฒ่าสีไพรกำลังประกอบพิธีบวงสรวงอยู่ด้านหน้า เสียงของดนตรีที่บรรเลง และท่ารำที่อ่อนช้อยแช่มช้านั้น สะกดทุกสายตาที่กำลังจ้องมองมา เพียงไม่นานก็เกิดลมพัดอย่างรุนแรง ท้องฟ้าแปรปรวน เมฆดำลอยคล้อยต่ำ แม่เฒ่าสีไพรยังคงขยับปากบริกรรมบางอย่างอยู่ตลอด และไม่นาน มวลแสงสีเขียว และร่างของงูขนาดใหญ่ก็ปรากฏแก่สายตาของทุกคน นางรำต่างพากันวิ่งแตกกระเจิง ชาวบ้านที่นั่งอยู่ก็วิ่งหาที่กำบังกันจ้าละวัน มีแต่แม่เฒ่าที่หยุดยืนสงบนิ่งอยู่ เจ้าต้องการสิ่งใดยายเฒ่าสีไพร ถึงได้รบกวนเวลาจำศีลของข้า พญานาคราชที่ตอนนี้กลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม ยืนอยู่เบื้องหน้าแม่เฒ่าตาบอด ท่านฟ้าคำรน ข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องท่าน แม่เฒ่าทักทายนาคหนุ่มราวกับรู้จักกันเป็นอย่างดี เจ้าก็รู้ว่าทุกการร้องขอแลกด้วยบางอย่างเสมอ เจ้าก็ยังอยากให้ข้าช่วยเจ้าเช่นนั้นหรือ ฟ้าคำรน เอ่ยถามพร้อมเหยียดยิ้มมุมปาก ข้ายอมแลก เพราะตอนนี้พวกข้าไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ถ้าเช่นนั้นบอกจุดประสงค์ของเจ้ามาเถิดยายเฒ่า ข้าขอวิงวอนให้ท่านช่วย อำนวยความผาสุกมาสู่หมู่บ้านของเราด้วยเถิด แม่เฒ่าจ้องมองไปยังนาคหนุ่มราวกับคนตาดี ได้สิ แต่มีข้อแม้ว่า เจ้าต้องเซ่นสังเวยข้าด้วยหญิงสาวยี่สิบคน แม่เฒ่าสีไพรได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจ ด้วยไม่คิดว่าจะต้องแลกกับจำนวนชีวิตของคนมากขนาดนี้ บัวเรียวที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านได้ยินเช่นนั้นก็เอ่ยขึ้นมาว่า มันจะไม่มากไปหน่อยหรือ ท่านให้พวกเราทำอะไรก็ย่อมได้ แต่ได้โปรด อย่าพรากชีวิตยี่สิบคนนั้นไปจากครอบครัวเขาเลย ในขณะที่กำลังอยู่ในสถานการณ์คุ้มดีคุ้มร้ายอยู่นั้น จำปา เด็กหญิงวัยหกขวบก็วิ่งปรี่เข้ามา พ่อจ๋า หนูอยากได้ดอกบัวที่อยู่ในบึงท้ายหมู่บ้าน พ่อไปเก็บให้หนูได้ไหมจ๊ะ ฟ้าคำรนจ้องมองเด็กน้อยชั่วครู่ ก่อนจะยกยิ้มมุมปากอย่างที่ชอบทำ เขาหันหน้ามาหาบัวเรียว และเอ่ยเสียงดังกังวานว่า ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ข้าต้องการแค่ชีวิตเดียว คือเด็กน้อยผู้นี้เท่านั้น และข้าจะให้ทุกอย่างที่พวกเจ้าปรารถนา และเมื่อใดที่เด็กผู้นี้เติบโตจนอายุล่วงเข้าปีที่ยี่สิบ ข้าจะกลับมาทวงสัญญา หลังจบคำพูดนั้นก็เกิดแสงสีเขียวสว่างวาบขึ้น แล้วพญานาคราชตนนั้นก็หายวับไป บัวเรียว หน้าตาตื่นหันมองแม่เฒ่าราวกับจะขอคำอธิบาย อย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลย เหลือเวลาอีกหลายปี เราค่อยคิดกันอีกทีว่าจะเอายังไง แม่เฒ่าสีไพรพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด หลังจากนั้นหมู่บ้านแห่งนี้ก็กลับมาผาสุก น้ำในแม่น้ำโขงมีเพียงพอสำหรับทำการเกษตรและการประมง ชาวบ้านไม่อดอยากแร้นแค้นเหมือนในวันวาน ทุกคนใช้ชีวิตไปตามปกติสุข ยกเว้นก็เพียงแต่แม่เฒ่าสีไพร ที่ตั้งแต่ได้ทำสัญญากับนาคราชตนนั้น นางก็ไม่เคยนอนหลับสนิทเลยสักวัน วันเวลาล่วงผ่านไป จนถึงขวบปีที่จำปาอายุย่างยี่สิบ จากเด็กน้อยในวันนั้น เติบโตเป็นสาวสะพรั่ง ผิวพรรณขาวนวล หน้าตางดงามผิดกับสาวชาวบ้านทั่วไป พ่อจ๋า มากินข้าวเถอะจ้ะ จำปาเตรียมสำรับเสร็จแล้ว หญิงสาวเรียกผู้เป็นพ่อที่กำลังง่วนอยู่กับการถักแห ชายชราวางงานในมือลง ก่อนจะเดินไปล้างมือในโอ่งหลังบ้าน ก่อนจะเดินมาหาลูกสาว แม่เจ้าไปไหนล่ะจำปา เย็นป่านนี้แล้วยายไม่รู้จักกลับบ้าน แม่ไปดูอาการของป้าสายหยุดจ้ะพ่อ เห็นว่าป่วยไข้เพ้อมาหลายวันแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นางสายหยุด ทำไมแกถึงได้ป่วยไข้เพ้อไม่หยุดอย่างนี้ นางกำไล เมียของบัวเรียวเอ่ยกับเพื่อนรักที่นอนเพ้ออยู่ตรงหน้า ลูกสาวของสายหยุดจึงเอ่ยตอบแทนว่า แม่ไปหาปลาริมน้ำโขงเมื่อวันก่อนกับพ่อจ้ะ แม่บอกว่าเห็นตัวอะไรไม่รู้ใหญ่ๆมีเกล็ดสีเขียวว่ายอยู่ในน้ำ จะเรียกพ่อให้ดู พ่อก็เดินหนีหายไปไหนก็ไม่รู้ พอกลับมาถึงบ้าน แม่ก็ล้มป่วยและเพ้ออย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะ คำบอกเล่านั้นทำให้กำไลแน่นิ่งไป ด้วยรู้ดีว่าสิ่งที่ว่ายอยู่ในน้ำนั้นคือตัวอะไร นางรีบกลับบ้านเพื่อนำความมาบอกสามีทันที เห็นทีจะแย่แล้วล่ะพี่บัวเรียว นี่จำปาก็อายุย่างยี่สิบปีแล้ว พี่คิดว่ามันใกล้เข้ามาแล้วหรือยัง บัวเรียวไม่ตอบอะไร ชายชรานอนลืมตาโพลงอยู่ในความมืด ภายในห้องนอนเล็กๆ เขาได้ยินทุกอย่างที่กำไลพูด และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เขาคิดหนัก แม่เฒ่า มีคนเห็นนาคตนนั้น หรือว่าใกล้จะถึงเวลาแล้ว แม่เฒ่าได้โปรดช่วยข้าด้วย ข้าสงสารลูก หรือข้าจะพาลูกและเมียหนีไปจากที่นี่ บัวเรียวพูดขึ้นอย่างร้อนรน ความหวาดกลัวครอบงำจิตใจ เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เจ้าก็รู้ถึงผลที่จะตามมา เจ้ายอมรับมันได้หรือ ข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก บัวเรียวไม่มั่นใจนักว่าแม่เฒ่าจะช่วยเขาได้ในเรื่องนี้ เขาจึงกลับบ้านไปวางแผนกับเมียว่าจะพาลูกสาวหนีไปจากหมู่บ้านนี้ เพราะอีกไม่กี่วัน จำปาก็จะอายุครบยี่สิบปีแล้ว เราจะเก็บข้าวของไปไหนกันหรอจ๊ะพ่อ แม่ จำปาเอ่ยถามด้วยความสงสัย พ่อจะพาเจ้าไปเยี่ยมญาติอีกเมืองหนึ่งน่ะ ญาติของพ่อป่วยหนัก บัวเรียวแต่งเรื่องหลอกจำปา หญิงสาวที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะบัวเรียวสั่งทุกคนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับมาตลอดสิบกว่าปี ระหว่างที่กำลังเดินทางจะพ้นจากหมู่บ้าน ก็ปรากฏกลุ่มควันพวยพุ่งมาจากทั่วทุกสารทิศ ชายแก่และเมียของเขามองไม่เห็นสิ่งใดเลย พอควันจางหายไปก็ไม่เห็นจำปาเสียแล้ว โธ่ จำปาลูกพ่อ บัวเรียวร้องขึ้นอย่างเศร้าใจ ทำไมลูกสาวของเขาต้องมารับกรรมอย่างนี้ด้วย สองผัวเมียกอดกันร่ำไห้อยู่ตรงทางออกหมู่บ้านนั่นเอง จำปาถูกจับลงไปยังเมืองบาดาลที่อยู่อาศัยของพญานาคราช ด้วยฤทธิเดชที่มากกว่านาคทั่วไป ฟ้าคำรนจึงสามารถถ่ายเทพลังให้กับหญิงสาว ทำให้นางสามารถอยู่ใต้เมืองบาดาลแห่งนี้ได้ราวกับโลกอีกโลกหนึ่ง ท่านเป็นใคร จับฉันมาทำไม จำปาถามด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ทุกอย่างดูแปลกตาไปหมด รวมทั้งการแต่งกายของชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้ด้วย อย่ากลัวไปเลยจำปา เราไม่ทำร้ายเจ้าหรอก อยู่กับเราที่นี่ เราจะดูแลเจ้าอย่างดี อยากได้อะไรขอให้บอก เราจะหามาให้เจ้าทุกอย่าง ฟ้าคำรนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เขาจ้องมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความพึงพอใจ ไม่ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันจะกลับไปหาพ่อกับแม่ หญิงสาวอ้อนวอนด้วยน้ำตา ได้สิ เราจะพาเจ้ากลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ของเจ้า แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เจ้าไปพักก่อนเถอะ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน ฟ้าคำรนส่งบริวารมาคอยดูแลปรนนิบัติหญิงสาว เขาใช้ความอ่อนโยนทำให้หล่อนวางใจ เพราะใจจริง เขาก็รู้สึกถูกชะตากับนางผู้นี้ เขาอยากให้จำปารักเขาจากใจจริง มากกว่าจะหักหาญน้ำใจกัน ฝ่ายบัวเรียวนั้นโกรธมากที่ลูกสาวถูกนาคหนุ่มลักพาตัวไป เขารีบไปหาแม่เฒ่าสีไพรถึงบ้าน แม่เฒ่าช่วยข้าด้วย ลูกสาวของข้า จำปาถูกจับตัวไปเสียแล้ว ชายชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง รู้สึกเจ็บปวดอยู่ตรงกลางอกราวกับใจจะแตกสลาย มันก็ยังพอมีหนทางที่จะช่วยจำปาได้ เจ้าจงไปตามหาตาเฒ่าบุญเรือนที่หมู่บ้านหนองบัวนิน ลึกเข้าไปในป่าแถบนั้น มีบ้านไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่ รีบไปเถอะ ก่อนที่จะสายเกินไป บัวเรียวรับคำแล้วรีบไปตามคนหนุ่มในหมู่บ้านอีกสองสามคน เพื่อออกเดินทางไปตามที่แม่เฒ่าสีไพรบอก เจ้าไม่ต้องร้องไห้เสียใจไปดอก จำปาลูกเจ้าจะต้องปลอดภัย แม่เฒ่าเอ่ยปลอบใจกำไลที่นั่งร้องไห้อยู่ข้างๆ บัวเรียวใช้เวลาเดินทางอยู่ราวสามวันสามคืนก็มาถึงบ้านที่แม่เฒ่าบอกไว้ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ เขาตะโกนเสียงดัง บ้านเงียบเชียวราวกับไม่มีคนอยู่ แต่บริเวณบ้านก็ยังสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดี แปลว่าคงไม่ใช่บ้านร้าง น้ามาหาใครหรอจ๊ะ ชายหนุ่มคนหนึ่งโผล่หน้าออกมาจากหลังบ้าน พ่อเฒ่าบุญเรือนอยู่ไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม ไม่อยู่จ้ะนะ แกเพิ่งเสียไปเมื่อปีก่อนนี้เอง คำพูดของชายหนุ่มทำให้บัวเรียวทิ้งตัวลงกับพื้นอย่างคนหมดหวัง โธ่ นี่ฉันมาช้าไปเหรอนี่ แล้วอย่างนี้ใครจะช่วยลูกสาวของพ่อได้ เขาพึมพำอยู่อย่างนั้นราวกับคนเสียสติ เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะนา เล่าให้ฉันฟังได้ไหม ชายหนุ่มเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง บัวเรียว เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อนจนถึงปัจจุบันให้ชายหนุ่มฟัง ก่อนจะพูดขึ้นว่า ว่าแต่พ่อหนุ่มเป็นใครกันล่ะ ทำไมถึงอยู่บ้านหลังนี้ อ๋อ ฉันชื่อเทวา เป็นลูกชายพ่อบุญเรือนจ้ะ ฟังจากที่น้าเล่า ฉันว่าน้าเองก็ควรจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เพราะน้าได้ทำสัญญากับปีศาจนั้นเอง น้าไม่รู้หรอว่าเรื่องแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาพูดเล่นๆกัน ชายหนุ่มวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา แม้จะนึกเห็นใจชายชราตรงหน้า แต่คนเราทำกรรมเช่นไรย่อมต้องได้รับผลของมัน ฉันรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรพ่อหนุ่มไม่ต้องมาสอนฉันหรอก ถ้าไม่ช่วยพวกฉันก็จะกลับ บัวเรียวว่าอย่างโมโห เพราะรู้สึกหน้าชาที่ได้ยินคำพูดแบบนั้นจากปากเด็กรุ่นลูก ช้าก่อนเถิดน้าชายใจเย็นๆ ฉันจะช่วยน้าเอง พ่อบุญเรือนสอนวิชาอาคมให้ฉันมาจนหมดแล้วน้าวางใจเถอะ ฉันจะพาลูกสาวน้ากลับมาได้แน่ บัวเรียวเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจมาก จากนั้นทั้งหมดก็พากันเดินทางกลับหมู่บ้าน โดยมีสมาชิกใหม่เพิ่มมาด้วย ล่วงเข้าวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เทวาทำพิธีเบิกเนตร ดำดิ่งสู่ใต้น้ำโขง สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับชาวบ้านที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมาก เทวาเดินทางมาจนถึงเมืองบาดาลของพญานาคราช ชายหนุ่มแอบเข้าไปในเมืองจนพบเข้ากับบริวารของฟ้าคำรน เมื่อสะกดรอยตามไป จึงไปพบกับสาวงามนางหนึ่ง นั่งทำหน้าเศร้าอยู่ภายในห้อง เขาจึงเดินออกไปแสดงตัว เจ้าคือจำปาใช่หรือไม่ ฉันมาช่วยจำปาออกไปจากที่นี่ เขารีบพูดในระหว่างที่จำปากำลังตกใจ และคิดว่าตัวเองกำลังฝันไป พี่ชายมาถึงที่นี่ได้ยังไง แล้วมากับใคร จำปาละล่ำละลักถาม ฉันมาคนเดียว มาช่วยจำปา เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ ก่อนที่พวกนั้นจะมาเห็นข้า มันไม่ง่ายไปหน่อยหรอ ฟ้าคำรนเดินมาขวางทั้งสองคนไว้ เจ้าคิดว่าจะรอดออกไปจากที่นี่ได้หรอ เจ้ามนุษย์หน้าโง่ พญานาคราชชี้หน้าเทวาอย่างโกรธเกรี้ยว หลบไปเถอะท่าน เป็นนาคก็อยู่ส่วนนาค จะมาพรากลูกจากพ่อแม่ของเขาทำไม มันเป็นบาปกรรม เจ้าจะไปรู้อะไร มนุษย์พวกนั้นต่างหากที่ได้รับประโยชน์จากเรา และยอมแลกกับทุกอย่างเอง เราจะพาจำปากลับ ท่านอย่าขวางเราเลย พูดแล้ว เทวาก็จูงมือจำปาเดินหลีกไป แต่ฟ้าคำรนไม่ยอม จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น ด้วยฤทธิ์ของพญานาค ทำให้เทวาเสียเปรียบ เขาเสียหลักล้มลง ขณะที่นาคหนุ่มกำลังจะพ่นไฟเพื่อทำลายศัตรูให้สิ้นซาก ดวงตาของเขาก็มองเห็นสิ่งหนึ่งสะท้อนกลับมาจากคอของชายหนุ่ม ฟ้าคำรนหยุดชะงัก นั่นอะไร เจ้าได้สิ่งนี้มาจากไหน เขารีบก้าวเข้าไปใกล้ แล้วกระชากสร้อยที่ห้อยคอเทวาออก มันคือเกล็ดของงูใหญ่สีเขียวมรกต ของแม่เรา พ่อให้เราไว้ก่อนตาย บอกว่าเป็นสิ่งที่แม่รักมากให้เก็บไว้ให้ดี ฟ้าคำรนจ้องมองสร้อยที่อยู่ในมือตาไม่กระพริบ เขาจำมันได้ดี นี่คือเกล็ดของนาคี มันคือเกล็ดบนตัวของรัตติการ น้องสาวเขาที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน แม่ของเจ้าชื่ออะไรหรือ แม้จะแปลกใจที่นาคหนุ่มสนใจในสร้อยคอของเขา แต่เทวาก็ยอมเอ่ยปากบอก รัตติการ แม่เราชื่อรัตติการ ฟ้าคำรนกำสร้อยในมือแน่น ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเจ้ามนุษย์นี่จะเป็นลูกของน้องสาวเขา แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะถ้ามนุษย์นี้ไม่มีเลือดนาคีอยู่ในตัว คงไม่สามารถบุกมาถึงเมืองบาดาลนี้ได้ จำปาพยุงร่างของเทวาที่สะบักสะบอมขึ้นมาช้าๆ ท่านปล่อยพวกเราไปเถอะนะ ท่านฟ้าคำรน ฉันคิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ จำปาอ้อนวอนด้วยน้ำตา ฟ้าคำรนไม่ตอบ แต่หันหลังให้กับทั้งสอง ก่อนจะเขวี้ยงสร้อยในมือใส่หน้าเทวาแล้วเดินหนีไป บริวารที่อยู่โดยรอบกำลังจะเข้าไปจับตัวทั้งคู่ แต่ฟ้าคำรนก็เอ่ยออกมาว่า ไม่ต้อง ปล่อยพวกเขาไป เทวาจึงพาจำปากลับมาจากเมืองบาดาลได้อย่างปลอดภัย แต่ตัวของเขาเองกลับบาดเจ็บจากการปะทะกับฟ้าคำรน แม้จะนึกแปลกใจที่พญานาคราชยอมปล่อยพวกเขามาอย่างง่ายๆ มิหนำซ้ำตอนที่มองดูสร้อยเส้นนั้น ก็เห็นนาคตนนั้นทำหน้าเศร้าๆ หรือจะมีอะไรมากกว่านั้น แต่ก็ขี้เกียจจะคิดอะไรแล้ว เทวาล้มตัวลงนอนพักที่บ้านของบัวเรียว โดยมีจำปาคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง วันเวลาผ่านไปเป็นแรมเดือน ความใกล้ชิดของทั้งคู่ทำให้เทวารู้สึกชอบพอในตัวจำปา และบัวเรียวเองก็รู้สึกชอบชายหนุ่มผู้นี้ รวมทั้งเป็นหนี้บุญคุณ จึงอยากตอบแทนโดยการยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย จำปา ลูกพ่อ เจ้ามีคนที่ชอบในใจบ้างไหม ก็พอมีอยู่จ้ะพ่อ จำปาตอบอย่างเอียงอาย เขาเป็นใครหรือ พ่อรู้จักหรือเปล่า จำปาพยักหน้าขึ้นลง แต่ก็เขินอายเกินกว่าจะพูดออกไป ด้วยสายตาอันแหลมคมทำให้บัวเรียวพอจะสังเกตได้ถึงความสนิทสนมของเทวากับลูกสาวของตน จึงเอ่ยขึ้นมาว่า ถ้าพ่อจะให้ลูกแต่งงานกับเทวา ลูกจะขัดข้องหรือเปล่า จำปาหน้าแดงเอามือทัดผม พร้อมกับส่ายหน้าไปมา เท่านั้นบัวเรียวก็หัวเราะออกมาเสียงดัง เขารีบไปที่บ้านแม่เฒ่าสีไพร เพื่อขอฤกษ์แต่งงานทันที พิธีแต่งงานของจำปากับเทวาถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แม่เฒ่าสีไพรประกาศว่า ต่อจากนี้ไปหมู่บ้านเราจะมีความสงบสุขดังเดิม และเดินเข้ามาหาเทวา พร้อมกับจับมือของชายหนุ่ม ขอบใจเจ้ามากที่พาจำปากลับมา ขอให้เจ้าทั้งสองรักและดูแลกันไปนานๆ แล้วนาคพวกนั้นจะมายุ่งกับเราอีกไหมจ๊ะแม่เฒ่า จำปาเอ่ยขึ้นอย่างหวาดหวาด เพราะกลัวว่าฟ้าคำรนจะกลับมาที่นี่อีก ไม่แล้วล่ะ เจ้าไม่ต้องกลัว อยู่กับเทวาเจ้าจะปลอดภัย แม่เฒ่าสีไพรหันตาที่บอดทั้งสองข้างมาทางเทวา นางจ้องมองสร้อยที่คอของเขาราวกับคนตาดี ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตากับเขา ตาสีขุ่นมัวของนาง วาบขึ้นแวบหนึ่ง เทวาสะดุ้ง เพราะถ้าตาไม่ฝาด เขาเห็นว่ามันมีประกายแสงสีเขียวพาดผ่าน แค่เพียงแวบเดียวเท่านั้น หรือเขาจะตาฝาดไปกันนะ เขาละความสนใจก่อนจะหันไปโอบกอดจำปาไว้ด้วยความรัก พี่จะดูแลปกป้องน้องเอง จำปา